หลังจากที่บ้านราชเมืองเรือผ่านอุทกภัยครั้งใหญ่ ที่สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สิน และบ้านเรือนของชาวบ้านเป็นอย่างมาก ทั้งพื้นที่การเกษตร ร้านรวงและบ้านเรือน มีผู้ประสบภัยหลายหมื่นคนในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ วันเวลาและดวงอาทิตย์ไม่เคยหยุดรอให้น้ำลด การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดกับทั้งผู้คนเหนือผิวน้ำและข้าวของที่จมอยู่ใต้น้ำ หลังน้ำลดเหมือนว่าทุกสิ่งจะต้องเริ่มใหม่ ในขณะที่บางคนรู้สึกเหมือนว่า นี่เป็นลมหายใจในชีวิตที่จบไปแล้ว ภาวะที่ให้สถานะผู้ประสบภัยไปแสดงบนอกของผู้คน ไม่ใช่ทางอุทกภัยหรือภัยพิบัติต่างๆ แต่กลับเป็นใจที่ลอยหายไปกับข้าวของที่ไม่อาจหวนกลับ รูโบกลางอกนี่แหละ ที่ทำให้คนเรากลายเป็นผู้ประสบภัยผู้สิ้นหวัง ก่อนหน้านี้ราชธานีอโศกถือเป็นแหล่งกสิกรรมไร้สารพิษขนาดใหญ่ ที่อุดมสมบูรณ์ทั้งไม้ยืนต้นและพืชพันธุ์ธัญญาหาร นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารแล้ว บ้านราชเมืองเรือยังมีวิสาหกิจชุมชนอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ น้ำยาซักผ้าล้างจาน น้ำหมักชีวภาพ หรือแม้แต่เครื่องปรุงอย่างน้ำตาลจากอ้อยไร้สารพิษ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ทุกอย่างที่เอ่ยมาทั้งหมดล้วนเป็นอดีตที่ส่วนใหญ่หายไปพร้อมกับสายน้ำจากลำน้ำมูล สำหรับชาวบอนราชธานีอโศก ที่ฝึกเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้ตามที่หลวงปู่สมณโพธิรักษ์ได้สอนไว้ น้ำท่วมใหญ่ในปีนี้จึงไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่ไปกว่าปีอื่นๆ
เราเรามุ่งปัจจุบันมากกว่าที่จะไปคิดถึงอดีตนะคะเพราะว่าหลวงปู่สอนเราเนาะคืออยู่กับปัจจุบันให้ได้ดังนั้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นนะเราก็แก้ปัญหาตรงนั้นแล้วก็วางใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ยินดีที่ยินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกเรื่องว่าปัญหาทุกปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเนาะเราจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขได้ยังไงค่ะ
เราประสบภัยแต่ว่าเราทำใจได้เราประสบภัยมากที่สุดก็ว่าได้ แต่เราเป็นคนที่ทำใจได้ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเห็นความไม่เที่ยงเราเป็นนักปฏิบัติธรรมไง เราก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องไปนั่งคร่ำครวญอะไรกับมันเพราะว่า คร่ำครวญไปมันก็ไม่ไม่ฟื้นเหมือนเดิม คร่ำครวญไปน้ำก็ยังท่วมเหมือนเดิม น้ำท่วมก็เป็นหน้าที่ของน้ำมันจะต้องท่วม หน้าที่เราก็ขนของหนี พอน้ำลงแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ปลูกใหม่ ก็หน้าที่ของเรา ก็รู้ว่าหน้าที่เราก็ทำแค่นี้ก็แค่นี้ ไอ้หน้าที่ท่วมมันไม่ใช่หน้าที่เรานะหน้าที่ของน้ำมัน เพราะว่ามันเป็นความจำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นเพราะมนุษย์เป็นทำลายสิ่งแวดล้อม มันก็ต้องเกิดวิบากอย่างนี้โดยธรรมชาติ แต่ถ้ามนุษย์ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มันก็ไม่เกิดสิ่งนี้เพราะเหตุมันมีอยู่แล้วเต็มที่ อุตสาหกรรมทั่วโลกเขาไม่เคยลดเลย อ้าวแล้วมันจะไม่ให้น้ำแข็งขั้วโลกมันละลายมันก็ต้องเกิดสิ่งนี้อยู่แล้วเหตุมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิด เมื่อเกิดสิ่งนี้เราก็ยอมรับความจริงแล้วเราก็ ทำให้มันดีที่สุดในขณะนั้นก็จบ นะเท่านั้นเอง
ในโลกนี้มีพรวิเศษอันเป็นจริงข้อหนึ่งที่ว่า คนที่ทำความรู้จักและสนิทสนมกับความเปลี่ยนแปลง จะไม่เป็นผู้ประสบภัยอีก น้ำท่วมจึงเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนก็เป็นธรรมชาติที่ทำให้ชีวิตได้งดงามในแบบของมัน แม้เพิ่งจะเผชิญหน้ากับน้ำท่วมที่ใหญ่ที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี แต่บวรราชธานีอโศกและบวรชาวอโศกกับเครือแห ก็เตรียมที่จะเปิดตลาดอริยะ ที่จะจัดหาสินค้าคุณภาพดีราคาถูก มาขายในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุน เพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน มีคนเคยบอกว่า เราไม่สามารถช่วยใครได้ หากเราไม่พับผ้าปูที่นอนให้เรียบร้อยเสียก่อน การพึ่งตนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญพอๆกับการที่เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น เพราะหากไม้หลัก เลือกที่จะจมปลักในขี้เลนต่อไป ก็ไม่มีใคร จะกล้ารับความช่วยเหลือจากไม้ซี่ที่ไม่สามารถแม้กระทั่งตั้งตัวเองให้ตรงได้ เจริญธรรมสำนึกดีครับ